เป็นประเด็นร้อนแรงวันนี้ครับสำหรับการเมืองเมื่อพรรคเพื่อไทยประกาศขอแยกทางแล้วเขี่ยก้าวไกลให้ไปเป็นฝ่ายค้านเตรียมจะเสนอชื่อนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแถลงว่าเพื่อไทยรับมอบเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเราจึงต้องเริ่มต้นใหม่ผ่าทางตันหาทางออกให้ประเทศ โดยทุกพรรคสรุปว่าการตั้งรัฐบาลภายใต้รัฐธรรมนูญและมีความชัดเจนก็คือ ยึดมั่นในสถาบันและไม่เห็นด้วยในการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ดังนั้นเพื่อไทยขอถอนตัวออกจากก้าวไกลและจะเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลพรรคร่วมใหม่เสนอชื่อนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกโดยไม่มีก้าวไกลอยู่ในพรรคร่วม และเพื่อไทยจะรวมเสียงในการจัดตั้งรัฐบาลอย่างเหมาะสมให้ก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน